โอ้เฮ hey, wow, oh wow, wow, oh, ้ยว้าวทุกคนโอ้ไม่กอดดูนี่สิว้าวเอลเฟนบัฟ f a โลว้าวทุกคนดูนี่ของเล่นเต็มไปหมดเลยพระเจ้าจอดโอ้นี่เจ้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่โอ้ตัวแรก Wow. Wow. Buffalo. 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 Hey, Panimo. Panimo. Godzilla Godzilla Ling chimpanzee Chimpanzee Oh yeah Tiger see my a dog woo dinosaur wow elephant tongue แข่งกัอนวัวด้วยโอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย